น้ำฝนกุลณัฐถอดโชว์ของนุ่งบิกินี่หุ่นเซียตุ้มกระแทกตา แคปชั่นเด็ดมาดูก้นแม่บ้าง ถึงแม้นานๆเข้าโหมดเซ็กซี่สักทีแต่คุณแม่ลูกหนึ่งน้ำฝนกุลณัฐกุลปรียาวัฒน์นักแสดงสาวชื่อดังก็ไม่ทำให้แฟนคลับต้องผิดหวัง เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรม @namfonkullanut ของเจ้าตัวได้มีการปล่อยคอลเลกชันภาพถ่ายในชุดบิกินีตัวจิ๋วสีสันสดใสอวดความปังแบบไม่มีอะไรกั้น ขณะไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงหยุดยาวกับครอบครัวบนเกาะช้าง จังหวัดตราด ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่จะถูกอกถูกใจบรรดาแฟนคลับ รวมถึงเพื่อนพ้องคนบันเทิงจนทุกคนต้องร้องว้าวดังๆให้กับความเซ็กซี่ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าของน้ำฝนกุลณัฐเท่านั้น แต่ในส่วนของแคปชั่นใต้ภาพที่เจ้าตัวโพสต์ ไม่ว่าจะเป็น งานก้นก็มาพักดูติ๊กต็อกมาดูก้นแม่บ้าง ถึงอายุจะเยอะก็แบ๊วได้นะจ๊ะ หลบหน่อยแม่จะเดิน ก็ยิ่งการันตีได้เป็นอย่างดีเลยว่า การคัมแบ็คโหมดแซ่บครั้งนี้คุณแม่ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นนะจะเด็กๆอีก